สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudioผม วันนี้เป็นการทำเนื้อเรื่องของ Norn Emissary ครับ ไอตัวเนี้ยครับที่เปิดตัวมาเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คนไทยกันเยอะมากเพราะว่ามันโคตรเท่เลยเหมือนกอริลล่าเอ้ยกอซิลล่าไม่ใช่กอริลล่านะฮะ แล้วมันมีบทบาทยังไงบ้างในเนื้อเรื่องครับผมวันนี้จะมาเจาะที่เนื้อเรื่องนะฮะ ไม่ใช่ความสามารถ แต่ก็มีพูดถึงความสามารถในเกมบ้างแหละ เพราะพอจะเดาได้แล้ว Norn Emissary ครับ เป็น Tyranid ระดับสูงรองจาก Norn Queen นะผม หน้าที่หลักมันคือ Towering Assassin มันมาเพื่อลอบสังหารครับ โทษนะครับพี่ พี่มาลอบสังหารให้พี่ตัวเท่าบ้านเลยนะครับ ตัวเท่าตึกเลยนะครับ มันลอบสังหารตรงไหนวะ ถ้าเป็นลิกเตอร์เดลิเปอร์ว่าไปอย่าง แต่ก็คือลอบสังหารมันบอกว่าอย่างนี้นะฮะ Towering Assassin คือหน่วยลอบสังหารตัวเท่าบ้าน พูดง่ายๆ ในเรื่องของตัว Norn Emissary นะครับ มีอยู่ในหนังสือ Core Rulebook นะครับ ถ้าใครเปิดกล่องรีเวทานน่าจะได้อ่านกันแล้ว อยู่ที่หน้า สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบสอง ผมไปอ่านกันได้ ก่อนจะพูดถึงตัว Norn Emissary ต้องบอกก่อนนะว่า นี่เป็นเรื่องของ Tyranid War ครั้งที่สี่ครับผม ในเรื่องเนี่ย ตอนที่ Norn Emissary โผล่มาที่ให้ให้เราอ่านเนี่ยคือต้องบอกว่า ดาวแซงทรัมครับที่เป็นดาว อืม homeworld บ้านเกิดของ White Templar นี่พวกนี้ โดน Tyranid บุกหนักมากครับผม คือเรียกว่าล้อมกันตั้งแต่ตีนเขาเอ่ยรอบบริเวณ ท้องฟ้าก็โดนแบบพวกกากอยฮาร์ปี้บินจนมืดครึ้มเลยครับ แบบกลางวันกลางคืนไม่รู้อะ Tyranid มันเยอะขนาดนั้นนะครับ มันล้อมหมดทั้งทุกทางเลยฮะ ซ้ายขวา แต่คราวนี้เนี่ย ทางฝั่ง Imperial Man เองไม่ใช่ว่าจะแพ้พ่ายง่ายๆนะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า Lord Solar อยู่ครับอ้าวผิดรูปเดี๋ยวนะ นี่ Lord Solar คนนี้ปึ๊บ ไปไหนแล้วล่ะอ่ะภาพไม่ขึ้นหรือต้องปิดนี่ก่อน นี่ไง Lord Solar อ๋อ ผมเปิดผิดรูปโทษที อ่ะ นี่ครับ Lord Solar ครับผม เป็นเหมือนกับฮีโร่ของเหล่ามวลมนุษย์ครับ เนื่องจากว่า Lord Solar เนี่ย วางแผนเก่งมาก ฉลาดสุดๆ ทุกครั้งที่ Tyranid บวกปุ๊บเนี่ย เขาจะวางแผนเขาต้อง attack ปุ้ง สลายไปฝูงหนึ่ง Tyranid เตรียมโอบล้อมแกก็ตีตัดทางบุกมาครับผม เรียกว่าทุกการโจมตีของ Tyranid เนี่ย จะโดน Lord Solar เนี่ยวางแผนโต้กลับเสมอ ซึ่ง Tyranid เองในใน edition นี้เนี่ย ไม่ใช่แมลง ไม่ใช่สัตว์ เอ่อไร้สมองครับผม มันมีสมอง มันเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย ทุกครั้งที่กูบุกไปเนี่ย แม่งมีคนวางแผนแก้ทางกูว่ะ ดังนั้นเนี่ยครับ Lord Solar จึงถือกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ Tyranid ต้องปราบซะก่อน ไม่งั้นเนี่ย ถ้ามีมันสมองอยู่ พวกมนุษย์ครับ มันจะสู้กับเราได้ง่ายขึ้น ก็เลยกลายเป็นเป้าสังหารของทางฝั่ง Tyranid Leviathan Hive Fleet นะครับ แล้วจะสังหารยังไงล่ะ คือถ้าบุกไปตีดื้อๆเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วครับผม ก็เลยส่ง Norn Emissary มาเพื่อสังหาร Lord Solar ครับ โอ้ ซึ่งเจ้า Norn Emissary เนี่ย ตัวตัวนี้นะฮะ มันไม่ได้มาตัวเดียว คือในสงครามครั้งนี้มันมาทั้งหมดสามตัวด้วยกันครับผม ตัวแรกเนี่ย บุกไปที่เอ่อฐานทัพ เพื่อทำลายการประสานงานของฝั่ง Imperium of Mankind ผมต้องการตัดการเชื่อมต่อเนี่ย ก็บุกฐานทัพครับ แปดวันแปดคืนไม่พักครับผม บุกตียับเลยครับ ทหารลงทหารราบตายหาหมด แล้วก็บุกไปเรื่อยๆครับผม ปีนเขาเป็นชั่วโมงจนในที่สุดก็ทำลายฐานที่มั่นที่หนึ่งฐานครับ พอทำลายเสร็จปุ๊บซากศพเกลื่อนกลาดกระจายปุ๊บ มันก็หนีหายไป นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ Norn Emissary ตัวแรก ตัวที่สองครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะเด่นคือมันเป็นแผลบาดแผลเป็นเหมือนแผลเป็นอะ พวก Imperial เลยจำได้ครับผม ไอตัวนี้เนี่ยครับ มีเป้าหมายคือ เฮ้ย ไอพวก White Templar พวกนี้เนี่ยมันเก่ง มันเป็นเหมือนกับตัว เอ่อตัวทหารหลักของฝั่งมนุษย์ครับผม ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำลายฐานทัพของมันให้ได้ก่อน ซึ่งมันรู้ได้ยังไงไม่รู้นะว่า พวกมนุษย์เนี่ยต้องการ gene seed ในการสร้าง White Templar ขึ้นมา gene seed มันเก็บเอาไว้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยบุกไปที่ คลังเก็บ gene seed ของ White Templar ครับผม ซึ่งมันอยู่ในฐานทัพแห่งหนึ่งนะฮะ โดยที่ว่าการบุกของมันเนี่ย ดูเดือดมาก กวาดล้าง White Templar แทบจะทั้งกองทัพเลยครับ แบบที่เฝ้าฐานอยู่อะแตกยับอะคือแบบเรียกว่าป้อมหนึ่งสองสามแบบจะถึงฐานแม่แล้วที่เป็นคลังเก็บอะจนสุดท้ายครับผม เอ่อ Colonel ใครนะ เดี๋ยวนะ Master Star Master Staff Staff Ro ครับผมก็ กลับมาช่วยได้ทันครับ เขาต้อง attack ใส่ Norn Emissary ตัวที่สองผม ทุ่มกำลังสุดชีวิต เพื่อที่จะกำจัดมันให้ได้ แต่สุดท้ายครับทำได้แค่บาดเจ็บมันหนีไปได้ครับผม นั่นคือตัวที่สองนะฮะ Norn Emissary ที่บุกไปเพื่อทำลายคลัง gene seed ของ White Templar เห็นไหมมันมีสมอง อ๋อ นี่ฐานสั่งการเหรอ กูบุกไปทำลายทิ้งก่อน อ๋อ พวกมึงสร้างทหารจากไอ้ gene seed ใช่ไหมกูบุกไปทำลายทิ้งครับผม แต่อันที่สองนี่เหมือนไม่สำเร็จนะฮะ เพราะว่า Stavro Chapter Master ของ White Templar เนี่ยมาช่วยไม่ทัน คราวนี้ครับ ตัวที่สามคือตัวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับ คือ Norn Emissary ที่มีเป้าหมายคือฆ่า Lord Solar ให้ได้ โอ้ ตัวนี้ทำยังไงบ้าง อันดับแรกครับผมมันไปซุ่มอยู่บนภูเขา คือแบบ ตัวอย่างนี้มันซุ่มไงวะ แต่คือเข้าใจว่าดาวมันใหญ่อะคุณคิดสภาพถึงแบบ พระธาตุดอยสุเทพ ดอยอินทนนท์เทือกเขาตะนาวศรีอะเทือกเขาแอลอะไรพวกเนี้ย มันก็มีแบบ โพรงเยอะนะ ถูกปะไม่มีใครสำรวจได้ทั้งได้ทั้งเขาหรอก และอย่างคือพื้นที่รอบๆในทินิตมันมันล้อมอยู่แล้วอะเออ มันก็ไปซ่อนตัวอยู่บนเขา เอาหินปิดปากถ้ำเอาหิมะคลุมตัวเองแล้วก็ยื่นมาแต่ตาเงี้ย แล้วมองไปดูที่ฐานทัพของ เออเหล่ามนุษย์ ซึ่งมันมีความเกี่ยวพันกับตัวที่สองคือตัวที่สองเนี่ยบุกมาทำลายคลังถูกไหมก็มีคนตายเยอะ ก็เลยต้องมีการทำพิธีศพให้สมเกียรติกับเหล่า White Templar ที่ตายไปครับ ซึ่งพอทำพิธีศพเนี่ยก็จะเป็นลานกลางฐานทัพครับผม พิธีศพทำพิธีสดุดีผู้กล้าที่ตายไป Lord Solar มาร่วมด้วย พอเห็น Lord Solar ปุ๊บเนี่ย Norn Emissary ก็จับกระแสจิตได้เลยว่านี่ไงเป้าหมายของกูกูต้องฆ่ามันครับ พอ Lord Solar เดินบนกลางแบบลานทำพิธีครับผม ไอ้เจ้า Norn Emissary ตัวที่สามครับก็กระโดดข้ามท้องฟ้ามาเลยครับคืออีกนี้ก็เรียกว่าบินแล้วอะโดดข้ามภูเขาอะฟิว แล้วแบบเล็งแม่นนะคือตาจับจ้องที่ Lord Solar แล้วเจ้าเท้ากระทืบ Lord Solar ให้จมดินในครั้งเดียวครับผม ซึ่งมันโดดมาเนี่ยมันก็มีเสียงแหวกอากาศถูกป่ะคนก็ให้เสียงอะไรวะ ปรากฏว่ามีคนเห็นว่าเฮ้ยมีอะไรพุ่งมาด้วย แต่มันไม่ทันแล้วไง คือ Norn เห็นแล้วว่าเหยื่อกูอยู่นี่กลางลานโล่งๆไร้การป้องกันไอ้ที่เป็นม่านพลังปิดอยู่ก็เปิดออกเพราะว่ามันต้องทำพิธีศพสดุดีผู้กล้าเผาให้ควันไฟมันออกไปอะไรเงี้ยมันก็โดดไปยูบจะเหยียบครับผม Lord Solar แบบโอ้ เห็นแม่น้ำของความตายแล้วครับ ป้องกันไม่นานนะผมคือเหยียบไปที่หัวอะ โอกาสรอด ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์แล้วอะปรากฏว่ามีคนยิงช่วยเว้ย Lord Solar แบบเอื้อ รอดไปได้นิดนึงครับผมคือแบบ พ้นไปนิดนึงคือบาดเจ็บอะคือเล็บเกี่ยวหนังหัวไปแล้วเลือดออกแล้วอะแค่ไม่กี่เซนติเมตรนะครับก่อนที่ Lord Solar จะสิ้นชื่อครับเขาหลบไปได้ ดวงโคตรดี จากนั้นครับพอ มันเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายมันหนีไปได้ว่ะ เราก็ต้องตามต่อถูกป่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำพิธีอยู่ก็แบบ อะไรวะตกใจก็จริงแต่ว่าทุกคนก็เป็นทหารชั้น เยี่ยมอะ Space Marine เงี้ยนักรบเงี้ยก็หยิบปืนมายิงใส่เลยครับซึ่งจะบอกว่า Norn เนี่ยแบบ ไม่รู้สึกอะไรครับเกราะกูหนาตบพวกแบบขวางทางเนี่ยเป็นเหมือนแมลงครับ คือ Tyranid ตบคนเป็นแมลงฟังดูแปลกๆคือตบกระจายตบดิ้นน่ะแล้วก็มองไปที่ Lord Solar มึงตาย ปึ๊บ เปลี่ยนรูปหน่อย มึงตายแน่ๆ Lord Solar กูไม่เอามึงไว้แหละ ก็วิจะพุ่งเข้าไปหาผม จังหวะที่ เจ้า Norn Emissary ตัวที่สามนะครับพุ่งเข้าไปหาครับ ก็มีเหล่า Custodes โผล่มาผม Trajann Valoris ก็มาด้วยแบบ แบบมาเร็วมากอ่ะวืบเป็นบอดี้การ์ดให้การปะทะกันครับ บอกเลยว่า Custodes เอา Norn Emissary ไม่อยู่กับผม เหยื่อคนแรกเนี่ยคือ ยืนวิ่งมาขวางทางก่อนครับเจอ Norn พุ่งใส่ครับคือ Lord Solar อยู่นี่ Norn วิ่งมาทางนี้วืบเข้ามาจะหา Lord Solar Custodes วิ่งมาขวางครับผมโดนเคียวสับขาดสองท่อน เดี๋ยว นั่น Adeptus Custodes นะเว้ย Custodian Guard นะเว้ยขาดสองท่อนเลยเหรอคือ เกราะของ Custodian น่ะมันหนากว่า Space Marine คุณเห็นไอ้ที่แบบว่าโดน Tyranid ฉีกกระชากครับนั่นคือ Terminator เกราะ Space Marine ทั่วไปนะฮะหรือกระทั่งแบบ เออแบบพวกระดับสูงมันก็คือเกราะ Space Marine ไงเกราะ Terminator ไงแต่นี่ Custodes ไงคือคุณสับ Custodes ขาดสองท่อนแบบง่ายๆโง่ๆเงี้ยนะนั่นคือความเก่งของมันครับในนิยายก็จะโมพอสมควรแหละ พอสับเสร็จปุ๊บ ไอ้ Lord Solar ไม่รอดแน่ครับปรากฏ Trajann มาขวางครับผม Trajann Valoris ที่เป็นบอสของ เหล่า Custodian เนี่ยก็มาขวางไหมครับ อันนี้คือแบบว่าระดับเหมือน Primarch เลยนะ คือ Trajann นี่ มันก็คือเหมือน Primarch Custodian อะไม่ถึงขนาดอาจจะไม่ใช่ Primarch จริงๆแต่คือแบบมันคือระดับมันอะสู้กับ Norn Emissary อย่างสูสีผมคือแบบสะบัดขวาน Water Axe ฟาดปั้งไปนะครับ Norn แบบสะเทือนเฮ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มันสู้กูได้วะผิดคาดมากๆแต่คุณเข้าใจไหมเป้าหมายของ Norn Emissary ไม่ใช่การสู้กับ Trajann Valoris ไม่ใช่เป้าหมายของมันเป้าหมายของมันคือการปราบ Lord Solar ผมพอเจอ Trajann ขวางปุ๊บเนี่ยมันก็ กระเด็นมานิดนึงครับเซไปนิดนึงแล้วมันก็เลยทำการกระโดดต่อผมเพื่อจะพุ่งไปหา Lord Solar ให้ได้ซึ่ง Trajann เนี่ยเร็วก็จริงคือแบบพุ่งฟาดดาบไปไงเอ้ยฟาดขวานไปไงก็แบบต้องใช้เวลาแบบ เก็บแรงมาฟาดต่อถูกป่ะจังหวะแค่เสี้ยววินาทีครับไอ้ Norn Emissary เนี่ย ก็พุ่งต่อผม Custodian Guard ก็เลยต้องมาช่วยกันขวางครับเป็นเหมือนกำแพงสีทองครับขวางระหว่าง Lord Solar กับ Norn Emissary ไว้ Custodian Guard คนหนึ่งครับโดนเตะทีเดียวหัวขาดกระจุยครับผมแบบ คือ Custodian ยืนอย่างนี้ยืนตรงๆเงี้ยโดนเอา เอาไอ้ Guardian Spear ขวางไว้อย่างเงี้ยแต่โดนเตะหัวผมหัวหลุดจากร่างกายกระเด็นหายไปเลยนะแล้วเลือดค่อยถึงค่อยพุ่งออกมาคือมันเร็วขนาดนะครับ Norn Emissary อ่ะ อีกคนครับยืนขวางไว้อยู่ครับระหว่างทางคือมันมันกระโดดมันโดดเหมือนคนวิ่งโดดสูงอ่ะคือเหยียบหนึ่งเหยียบสองแล้วพุ่งไปเลยครับผมไอคนที่สองโดนเหยียบ Custodian Guard โดนเหยียบแบน เกราะ Custodian แบนจากการเหยียบของ Norn Emissary แบบได้เหรอวะโดนเหยียบแบนเลยครับ อีกคนครับ ก็ขวางมาอยู่อย่างเงี้ยเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย ทุกคนปกป้อง Lord Solar ไว้ โดนหางสะบัดครับคอหัก โคตรโหดนะผม Norn Emissary เนี่ย แต่จังหวะที่แบบ มันก็ยังมีคนเหลืออยู่อะขวางระหว่าง Lord Solar กับ Norn Emissary ไว้อะ Trajann ก็รีบหันกลับมาครับเอาขวานฟาดไปที่ข้อเท้าของ Norn Emissary ผมจนมันเสอื้อคือคิดสภาพคุณกำลังจะวิ่งไปกระโดดเพื่อสับ Lord Solar เหมือนคุณเป็นคนอะอะแมลงก็ได้ตัวอะไรก็ได้โดดไปจะสับศัตรูอะแล้วพอคุณโดนฟันที่ข้อเท้าอะคุณก็โดดไม่ได้ผมก็เซอื้อเซไปนิดนึง จังหวะนั้นเองครับปืนพลาสมาก็ยิงเข้าหน้าพอดีนะฮะไม่รู้ว่าดวงดีหรือเก่งมากๆยิงเข้าหน้าเอื้อ Norn Emissary ครับตรงเนี้ย หลอมเละเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะปืนพลาสมามันเป็นความร้อนสูงไงทั้งเกราะทั้งเนื้อหนังก็ละลายลูกตาเลยละลายรวมกันหมดอะ ย้อยเลยครับแล้วพอจังหวะที่มัน เสียจังหวะนี้เองครับทุกตัวไอ้พวกทหารที่เหลือก็แบบปืนมีกูก็ยิงอาวุธประชิดมีกูก็เสียผมน้ำเหลืองของไอ้ Norn Emissary เนี่ยกระจายไปทั่วพุ่งกระจายคิดภาพแบบคิดภาพเอเลี่ยนแบบโดนเสียบเลือดสาดอย่างนั้นน่ะนี่แหละครับที่ตอน Norn Emissary โดน แต่ว่าจังหวะสุดท้ายก่อนที่มันจะตายเนี่ย มันรู้สึกว่าไม่ได้เว้ยเป้าหมายที่ทางไฮไมสั่งไว้ต้องฆ่า Lord Solar ให้ได้ มันก็เลยรวบรวมพลังสุดท้ายกระโดดอีกครั้งครับ มึงตาย แล้วครั้งนี้เนี่ย ไม่มีใครขวางแล้ว เพราะว่าพอจังหวะคุณเข้ามาโจมตีถูกป่ะ ตัว ตัวแทงอ่ะมันมันมันลึกแล้วไง แล้วพอไอ้นี่มันกระโดดปุ๊บเนี่ยว่าข้ามถูกป่ะ ข้ามไป ปุ๊บ อ่า Lord Solar อยู่นี่ ตายแน่มึง mission complete ปรากฏครับ จังหวะที่แบบ ง้างเคียวง้างปากจะสับลงไปที่ Lord Solar ครับ Trajann ครับ บิดตัวอ้อมมาครับ แล้วเอา Water Axe เนี่ย ง้างสุดแขนฟาดลงไปตรงกลางหัวผม ไม่ขาดนะ ทุบไปเหมือนคุณคิดเหมือนเขียงปลาช่อนน่ะ ทุบปั้งลงไปครับผม จนหัวไม่ได้กระแทกกับพื้นน่ะ แล้วพื้นเนี่ยแตกกระจายครับ แล้วภาพต่อมาคือ Norn Emissary อ่ะ นอนนิ่งเด็ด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 เหมือนกับปลาช่อนโดนทุบหัว โอเคเพียบภาพอาจจะฟังดูสยองไปแต่คือประมาณนั้นแหละ แล้ว Trajann กับ Custodian Guard ที่เหลือแค่คนเดียว ก็ยืนตั้งท่ารอให้มึงขึ้นมาอีกทีเนี่ย กูฟาดนะ อย่านะ มึงอย่าลุกนะ แล้วสุดท้ายครับ มันก็แน่นิ่งไปครับ น้ำเหลืองก็กระจายไปเต็มพื้นนะผม จบการ ทำภารกิจ Norn Emissary ตัวที่สามเป็นเพียงเท่านี้ครับ ย้ำนะครับว่ามันมาสามตัว ตัวแรกทำลายป้อมปราการเสร็จเรียบร้อยภารกิจสำเร็จ ตัวที่สองจะไปทำลาย เออร์จินซีดของ White Templar ที่อยู่ใน vault ผม อันนี้ไม่สำเร็จ เพราะว่าโดนกัปตันซับโลมาขวางเอาไว้ counter attack ตัวที่สามครับ โดนปราบโดย Trajann Valoris ครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้ Trajann นะ Lord Solar สิ้นชื่อไปแล้วครับผม เนี่ยฮะ ความโหดของเจ้า Norn Emissary ครับผม ก็เล่ากันไป หลายคนน่าจะหายกันเยอะนะฮะ คิดว่าถ้าเกิดโมมาก็น่าจะโดนกันเต็มๆ อ่ะ ช่วงสุดท้ายของของแถมบ้าง คิดว่าเจ้าเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นแนวไหน มันจะเป็นแนวไหน ข้อแรกครับ ไม่ใช่แนวแทงแน่ๆ คือมันถึกจริงแต่ไม่ใช่ตัวแทงโดยตรงครับผม ข้อสองครับ ทั้งจาก lore ของมันเองที่แบบเป็นตัว สังหารเป้าหมายหลัก ทั้งจากคลิปเปิดตัวที่บอกว่า Towering Assassin เนี่ย ผมเดาว่าตัวนี้มี Precision Precision คือ ถ้าเกิดตอนตี โจมตีครับ ทอยออกหกอ่ะ เวลาตี unit ไหนก็ตามอ่ะ เราเลือกไม่ได้ว่าจะตีตัวไหน ปกติแล้วเวลาฝ่ายตรงข้ามเขามาเป็นเป็นกองกองร้อยอ่ะ เป็น unit มี leader อ่ะ ไอ้ leader จะตายยากเพราะมีลูกน้องคอยรับ damage ให้อยู่ แต่ Norn Emissary เนี่ย บอกเป็น assassin นะเนี่ย มันต้องโดดไปเสียบไอ้ตัวหัวหน้าได้ทั้งนั้นเนี่ยความสามารถที่ผมเก็งไว้คือ precision ต้องมา Lethal Hit หรือเปล่าไม่รู้ Sustained Hit หรือเปล่าไม่รู้ แต่ precision ต้องมี เพราะมันต้องไปเสียบหัวหน้า ถ้าผิดก็หน้าแตก แต่ก็ตามเรื่องก็ต้องประมาณนี้แหละ นี่คือเรื่องแรกความสามารถครับ เป็น precision และตีประชิด ต้องเก่งประชิดครับ เพราะว่าจากที่อ่านมาเนี่ยแบบพี่แกวิ่งฝ่าดงกระสุนมุดตัวซ่อนรอ อาจจะมี deep strike ด้วยเอาเนี่ยที่คิดไว้ อาจจะมี Deep Strike มี Precision แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ Reroll Reroll Charge เพราะว่าตามเนื้อเรื่องนี่คือ พี่ชาร์จอะไรแล้วชาร์จอีกอ่ะ เจอ Trajann ขวางพี่ยังชาร์จต่อได้อ่ะ ดังนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งผมเก็งไว้กับตัวนี้นะ ถัดมาเรื่องราคา อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว ถึงแม้จะสวยมากอลังการมากนะ แต่ผมคิดว่า ราคาของตัว Norn Emissary อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ ทำไมอ่ะ base อาจจะอาจจะสักเก้าสิบอะไรเงี้ย คือไม่ได้มันตัวใหญ่ก็จริงอะแต่คุณเห็นป่ะ Screamer Killer อะมันก็ไม่ได้ราคาแรงขนาดนั้นอะไอ้นี่จะใหญ่กว่า น่าจะใหญ่กว่า Screamer Killer ผมมองว่าจะอาจจะแบบ อยู่ในโซนสักประมาณวัสทอสามพันสามหรือเบลากอประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ถ้าผมถ้าคุณชอบจริงๆเห็นแล้วเฮ้ย ตัวนี้แบบโคตรชอบเลยลีลามันสวย รูปร่างมันสวยอยากเก็บเงี้ย ผมว่าตีไปประมาณสัก หกพัน น่าจะอยู่มั้งคิดว่านะ อันนี้เดาเดาย้ำว่าเดา คือช่องนี้เนี่ยบางครั้งเรื่องราคาก่อนที่มันจะเปิดตัวอะไรเนี่ยผมชอบเดานะเพราะว่าผมต้องวางแผนเก็บตังค์ด้วยไง ไม่วางแผนผมก็แบบเชี่ยตายแล้ว ออกมาปุ๊บไม่มีตังค์ซื้อ ก็คิดว่าอยู่ที่มัน ไม่น่าเกิน หกพัน แต่ถ้าเกิดมองโลกในแง่ดี แบบ ผมเป็นคนแบบเออ optimism ชอบความแบบมองโลกในแง่ดี อาจจะ สามพัน กว่า ก็วัสทอยอยู่ สามพันสามร้อย เลยอะ Demon ปี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบอะไอ้ตัวนี้มัน สามพัน กว่าได้ก็ happy นะ ก็ซื้อเก็บนะ สวยขนาดนี้ หรืออย่างแย่สุดเลยคือ ผมว่าน่าจะประมาณเบลากอ แต่มันไม่มีปีกนะ ไอเบลากอแพงเพราะปีกมันใหญ่ <laughs> ปีกมันทำยากแน่ๆเลยราคาเลยแพง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่น่าเกิน หกพันน่ะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ มันเป็นช่วงทิ้งท้ายแล้วเหมือนคุยกันเล่นๆ ใครคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าตัว Norn Emissary ครับผม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย brother เรายินดีรับฟังมาคุยกันได้ครับ คือตอนนี้เนี่ยเออเอามาอ่านแล้วเออสนุกดี แต่คราวนี้เรื่อง Tyranid War เนี่ยมันยาวมากนะ คือเนี่ย เป็นร้อยๆหน้าแล้วมีเรื่องประวัติแต่ละคนอย่างเนี้ย เดี๋ยวไว้จะทำให้ฟังเรื่อยๆนะครับ วันธรรมดาน่าจะยากเพราะว่าช่วงนี้วุ่นจุดๆงานรัดตัวเสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาก็จะมาทำเรื่องให้ฟังกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์ subscribe และอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ผมน่ะขอบคุณมากเลย ดีใจจริงที่ยังอยู่ด้วยกัน นี่ก็เข้าเดือนที่ห้าแล้วเหรอวะ นี่ก็ทำ YouTube มาห้าเดือนแล้วเหรอ โอเค มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะแต่หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother